เดี๋ยววันนี้จะพาไปปักเบ็ดต่อครับ แต่ปลาที่เราจะไปปักวันเนี้ยจะเป็นปลาไหลครับ ไม่ได้ใส่ปลาไหลนานละ เมื่อตอนหัวค่ำอ่ะเราไปเลาะดูหมายแล้วหมายลกเอาไปห้าหลังก็พอ ทีแรกอ่ะว่าจะหาใส่ตามรูมัน แต่ดูไปดูมาไม่เห็นรูเลยครับ แต่จำได้ครับ ตั้งแต่เราหาอยู่หากินมา สองสาม ปีเนี่ย คนอื่นเขาก็แนะนำมา ถ้าไม่เจอรูปลาไหลเนี่ยแหวกหญ้าใส่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใส่ตามรูมัน เราก็จัดเลยครับ แหวกเป็นรูไว้ห้ารู ก็นี่แหละที่ตั้งใจเอามาห้าหลังเนี่ย แหวกแต่ละรูเนี่ยใช้เวลาอยู่เหมือนกัน แล้วก็ยิ่งเป็นพวกหญ้านี้อีก ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ บ้านเราจะเรียกว่าหญ้าแห้วหมู แต่ไม่รู้ที่อื่นอ่ะเรียกหญ้าอันนี้ว่าอะไรนะครับ เหนียวมาก สางออกได้แต่ละรูเนี่ยใช้เวลาพอสมควร แล้วก็ตอนที่เราสางหญ้าเนี่ยจะลองดูด้วย รูนึงเนี่ยทำวงใหญ่ รูนึงเนี่ยทำวงเล็ก จะได้พิสูจน์ไปในตัวด้วย ว่าทำเป็นวงเล็กกับวงใหญ่เนี่ย อันไหนปลาไหลจะเข้าดีกว่ากัน เหยื่อที่จะเอาไปปักปลาไหลวันเนี้ยก็จะเป็นเหยื่อครอบจักรวาลครับ ขี้จักรเดือนนี่แหละ บางคนเนี่ยไม่รู้นะว่าขี้จักรเดือนเนี่ยจะไปหาเอาที่ไหน แต่เราหาอยู่หากินบ่อยครับ ก็เลยรู้แหล่งมันหน่อย แต่ได้มาไม่เยอะ ไม่รู้มันไปไหนหมด แต่ก็เอาเถอะ เบ็ดเราห้าหลังเอง เอาไปให้มันพอดีกับเบ็ดก็พอ แล้วก็ถ้าเราใส่ปลาไหลวิธีเนี่ย วิธีแหวกหญ้าเนี่ย เขาบอกมานะครับ ว่าเวลาใส่ให้เหยื่อมันถึงพื้น ไม่ต้องให้เหยื่อมันลอย แล้วก็คันเบ็ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องปักก็ได้ วางไว้เฉยๆก็พอ ที่เราเจาะช่องไว้ห้าช่องเนี่ย มีอยู่ช่องนึงครับ เหมือนจะมีตัวเลย เหมือนมันเป็นรูมันด้วยแหละ พอเราใส่ครบอ่ะ เดินกลับมาดูอ่ะ เหมือนมันกินเลยครับ นี่ไง ตึงๆแบบเนี้ย โดนแล้วครับ แต่เราจะปล่อยมันไว้สักพักก่อน ปลาไหลเนี่ย เขาบอกมาเวลามันกินอ่ะ ต้องรอให้มันกินนานๆ แต่ด้วยความใจร้อนของเรานี่แหละครับ รอประมาณหนึ่งนาทีอ่ะ ดึงขึ้นมา มันพาติดกอหญ้าเลย เลยไปเอาเบ็ดอีกหลังนึงอ่ะ มาหย่อนใหม่ เดี๋ยวจะลองจุ่มเหยื่อขึ้นลงล่อมันออกมาดูครับ จุ่มขึ้นจุ่มลงแป๊บเดียวนั่น มันกินแล้วครับ กินแรงมาก ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวครับ เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าปลาไหลหรือว่าปู ใครมีเทคนิคดีๆในการปักปลาไหลเนี่ย แนะนำมาได้นะครับ เมื่อกี้ตอนมันกินอันแรกอะ เราก็ปล่อยไว้ประมาณหนึ่งนาทีเกือบสองนาทีอะ พอดึงขึ้นมา มันก็ไม่ติด ติดแต่หญ้าขึ้นมา เนี่ยเหมือนมันกินแล้วมันก็ดึงเข้าไปใต้หญ้านี่แหละครับ สู้กันอยู่ ทีแรกตอนสู้มันอะ มันก็ตึงๆมืออยู่ แต่ดึงไปดึงมาเหมือนมันคายออกมา พอมันคายออกมาเนี่ย ตอนเราดึงขึ้นมา มันก็ติดกับกอหญ้า รูนี้รูเดียวหมดเบ็ดไปสองหลังแล้วครับ ไม่เป็นไร เอาอีกหลังนึงไปหย่อนแล้วกัน เราต้องรอมันขึ้นมาให้ได้ ว่ามันเป็นตัวปลาไหลจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะค่อยๆจุ่มเหยื่อบนผิวน้ำครับ ให้มันเลื่อยขึ้นมา นั่นไงนั่นไง เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วครับ เห็นหัวมันเลยครับ ปลาไหลจริงๆด้วย เห็นตัวอย่างเงี้ยก็สวยสิครับ ปลาไหลจริงๆด้วยครับ รูนี้ ดูมันสิครับ ไม่กลัวไฟด้วย อีจะให้มันกินยังไงวะ ถึงจะได้ตัวมัน นั่นไงครับทุกคนกินไปละ รอบนี้ไม่พลาดแน่ เราจำได้ละ เวลาปลาไหลกินเนี่ยเขาบอกว่าปล่อยให้มันกินลึกๆก่อน อย่าเพิ่งไปดึงสู้กับมัน เดี๋ยวจะปล่อยไว้สักพักนึงก่อนครับ เก็บเบ็ดคันก่อนหน้าก่อนสามคันก่อนหน้าเนี่ยเสร็จมันหมดเลย ตอนเนี้ยที่แรกเตรียมเบ็ดมาห้าหลังอะตอนนี้เหลืออยู่สองหลังแล้วครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดเสร็จอะจะเดินลงไปดูครับ อืมรอบนี้ปล่อยไว้สักพักอะหัวเบ็ดจมน้ำเลย มาดูมาลุ้นไปด้วยกันครับ ว่าตัวมันจะอยู่หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยจึ๊บอืมหลุดอีกแล้วครับทุกคน รอบนี้เหยื่อก็ไม่เหลือ ทิ้งดวงเบ็ดไว้ให้ดูต่างหน้า เอาสี่หลังหมดไปแล้วครับ เหยื่อหมดเลย ไหนลองดูซิหลังที่ห้าหลังสุดท้ายเนี่ย เราสังเกตพฤติกรรมมันดูอะตอนที่มันเลื้อยจะมากินเหยื่อเนี่ย เหมือนมันเลื้อยมาช้าๆนะครับ แต่ตอนที่มันเขมือบเนี่ยอย่างไว เสียงมันจูบเหยื่อเนี่ยดังจวบเลย ดูสิครับ รูเนี่ยมีปลาไหลจริง แต่ยังไม่ได้ตัว นี่แหละครับ อารมณ์อะปลาไหลอยู่ต่อหน้า แต่ไม่มีปัญญาเอามัน ตอนที่มันขึ้นมาจะคว้าเอาคอมันเลยอะก็กลัวไม่ทันมัน ใครที่หาปลาไหลแล้วเจอสถานการณ์แบบเนี้ยแนะนำมาหน่อยครับ ต้องทำยังไงเนี่ย ถ้าหลังที่ห้าหลังเนี้ยไม่ได้ตัวมันอะเหมือนเรามาป้อนเหยื่อมันเลยนะเนี่ย เอ๊หรือว่าดวงเบ็ดที่เราใช้เนี่ยมันจะใหญ่เกินไป ปลาไหลตัวเนี้ยมันก็ยังตัวเล็กอยู่ ดูสิครับ มันยังไม่เลิก เราก็ไม่เลิก ไม่รู้ละ อย่างน้อยเราก็รู้ละว่าตรงเนี้ยมีปลาไหลอยู่ ดูสิครับ ดูตอนมันเขมือบนั่น ไม่ทันมันจริงๆครับ วันนี้ยอมก่อนแล้วกัน แต่ที่เราดูเนี่ย เราว่าเบ็ดของเราชุดเนี้ยดวงเบ็ดมันจะใหญ่เกินไปครับ ปลาไหลตัวเมื่อกี้มันตัวเล็ก วันนี้ยอมครับ ขอไปเปิดตำราหาปลาไหลก่อน